สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่กับแม่ใบฝันแม่นนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางของคุณแม่ใบนะครับ เป็นแนวทางความฝันพี่น้อง โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ขอบพระคุณทางแม่ใบนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขนะครับ ขอบคุณทางช่องแม่หมูพาโชคบ่าวเท่า ชาแนลนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นการเสียเวลานะครับ มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับแม่
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
หวัดดีหวัดดีโอ้ยชื่อตัวใดล่ะเฮา
เป็นยังไง อ่ะนี่แหละแม่ไก่มือมาแล้วจังว่า
นั่นแหละ
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าไปหาแม่อีกนี่เด้อเพิ่นย่ำเพิ่นฝันย่ำบ่อืม
บ่ได้ฝันย้ำแต่เน้นตัวเก่า
เน้นตัวเก่า
อืม
อืม
เน้นคักเลยบ่แม่
ได้ได้มาแล้วเอาเอาขึ้นว่าเป็นนั้นได้บ่
ได้มาแล้ว จังไดแม่
เจ็ดเก้าเจ็ดเพราะยายเป็นเก้ายายเกี่ยวเด้อ
อ่าหาบเป็นบ่
เจ็ดสามตัวห้า
เจ็ดเก้าเจ็ด
อืม
แม่น
อืม
ค่ะ
โอ้แต่ว่า เอฟ ซี เขาเห็นว่าไอ้
เขาตีร่างไหน
เขาเจ้าจะเป็นตีเจ็ดห้าเจ็ดเด้แม่
อ่าเขาจะว่า
โอ้ยเขาเฒ่าแล้วเขาบ่ตีเป็นห้าเขาตีเป็นสองห้า
เขาจะว่าเขาจะว่าแม่เอามือจับเด้จับ
ค่ะ
โอ้ยจับสิแม่แล้วก็หัวสูบลงของไหม
ปลา อ่ามือจับปลา อืมนั่นแหล้ว
อืม
ไอ้เจ้าตีห้าบ่ไม่เจ้าตี
เขาจะว่าแต่ว่าแม่
แม่นค่ะส่วนมากจะตีเป็นเจ็ดห้าเจ็ด
แม่มักตัวใด
มักเจ็ดเก้าเจ็ดได้เลยสามตัว
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
มั่นใจ
อ
อืมค่ะ
ื ม
เขาเฒ่าแล้วหาบไหม
อ่า
ค่ะ
ถ้านี่ก็เจ็ดเพราะมันเป็นปลาคอยาย
ค่ะ
อืม
ตีเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดปลาคอเอาเลย
อืม
ค่ะ
อืม
ตีเอา
คือจะมักตัวเก่าละแม่
ตัวเก้าจ้ามักสิบเจ็ดเก้าเก้าเนาะ
ค่ะ <chuckles>
เพราะว่าได้เจ็ดตัวเดียวมันบ่สิ
จ้ะ
อ่า
หาหยังใส่
ครับ
ปามว่าตายเลยว่าตีศูนย์
ตา เอฟ ซี เพิ่นว่าเจ็ดห้าเจ็ดที่แม่
ที่เขาเจ้า
อ่าเขาจะว่าแม่เพราะว่า
เออมักเอา
เขาจะว่าแม่จับปลาแต่ว่าแม่เพิ่นมักเจ็ด
เขาตีเป็นเก้าแล้วเท่าแล้วเลยตี
เก้าเจ็ดอ่า
ค่ะ
เก้าหาบไหม
ไก่จะตีไก่จะ
หาบคักกุบัด
แต่ว่าจับปลาใน เอฟ ซี เพิ่นมาหาเจ็ดเด้อบอกแม่ใบแน่เพิ่นว่า
เพราะว่ามันรวยรวยมากเนาะก็จับลงยัดลงยัดลงเตรียมของนี่เอาของไม่มาใส่มัน
อืม ครับ อืม
หาบไหม
ครับ
มันต้องเป็นเลขหาบนะ
เนาะแม่
ยายเลยตียายเป็นผู้เฒ่าแล้ว
จ้ะ
ครับ
พระเจ้าตีหาตีแล้วแต่
อืมบอกแต่ว่าแม่มักฟันตัวนี้เลย
แม่น
เจ็ดเก้าเจ็ดเออแม่ใบ
<laughs>
เอฟ ซี ถามมาสี่
มันเป็นจะออกว่าตัวเก่า
อ่า
ยายเชื่ออยู่เด้
ก็บ่แน่ดอกค่ะแม่ ค่ะ
จังผมผมอุ้ยมันตัวเก่าแม่กันมันกับมันกับมันกับนั่นแหละครับท่านผู้ชมแหละแต่ผู้มัก
แล้วแต่มัก
แต่ผมว่า
แต่ว่าเลขสองตัวไม่ได้ซื้อดอกซื้อยายตีเอาเลขสามตัว
อ่า แต่ผมมักน้ำ
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นตีพี่แล้วแม่
ตี
แม่เพิ่นจับได้ประคอคักเด้อห้าเจ็ดถ้าหาบจะเป็น
จังสิเนาะ
อ่าถ้า
ไปเรื่องของรวย
ถ้าหาบ เอฟ ซีเพิ่นว่าจะเป็นเจ็ดห้าเจ็ด
รวย เออ
หรือเจ็ดสี่เจ็ดเพราะว่าแม่เป็นผู้ยิ่ง หาบปลา
เขาเจ้าตีสี่
เออใครเจ้าได้ตีไซซีแมน
ตีสี่รับหารบ่ ยายตีเป็นเก้าเพราะว่ายายเฒ่า
ค่ะ
อ่าโอ้
เฮ้ย
เอามีอีกสี่ เอฟ ซี ถามมาปูบอกมาไปปูอะนะ
ตัวนี้
เออ
ทำเฮา
<laughs>
ผู้เฒ่ามาแต่ว่า
เออว่าอย่างไหนล่ะปูว่าอย่างไหน
วางได้
ครับ
เอาได้แม่หันจึงมันมีรถเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหั่นเนาะ
อ่า อ่า
ตัวเก้าตัวเก้ามันก็มาได้ก็เลยบอกสิกับเรานะ
อ่า ครับ
เท่าเราแม่หันดอกได้หาปลาแม่ก็เลยว่าสิแต่ว่าฝันเห็นแต่วัดกูเด้มันคนสิถืออยู่ของเพิ่น
ครับ ครับ เพิ่นมาตัวใดบัดเนี่ย
บอกน้ำเฮา
เพิ่นว่าจั่งใด
อ๋อ
ว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ละเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าโอ้อันนี้ยังกันล่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดระวังสิ
เพิ่นก็
อืม
มันเป็นเลขตัวเก้าข่อยว่าหันได้ล่ะ
อ๋อ
อืม
อาจารย์ระวัง
อืม
ตัวเก้าแล้วมันบ่ออกมันสิมาออกงวดนี้แล้วว่ะ
ครับ
เอ้าบ่ได้ยินเขามาบอกว่าเด็กบอกอันนั้นเด้เขาบอกให้
ครับครับผม
ค่ะ
ฟังกันบ่เอาบ่เบิ่งแต่ว่าซุมนี้เว้านะเว้าให้มันฟัง
แมน อ่า เออ ครับ
เด็กเจ้าไม่อยากที่ถือกับเลขนอตตี้เขาแก่กันว่าเอานอตตี้ไรก็ว่าซั่นล่ะเนาะ
เออเลขไปตรงกับ เลขไปตรงกับเพิ่นเออแมนของของเพิ่นกับเจ็ดหนึ่ง
อืม บ่
ครับอืม
โอ้ยแกเขาหามันกันเด้อก็เลยวางสิบอกกับมันซื้อตัวเดียวเด้อยายก็ซื้อตัวเดียว
อืม อืม
จ้ะ
คันแม่นซื้อตื้มก็สิซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่แหละ
อืม
แต่ว่ามันยายเฒ่าแล้วแม่เลยตีเอามันหัก
อืม ครับ
เจ็ดทั้งดีก็เจ็ดเดียว
อืม
จ้ะ
นั่นเด้ก็หมายอ่ะ
ครับ
ว่าสิว่ามันสิมีศูนย์บ่มีศูนย์เด้ออันนี้จะมาฝันเห็นกล้วยคักแต่ต้องมีเก้าก็เลยวางสิเนาะ
ครับ
กล้วยสุกคักคักได้สูหั่นน่ะบอกกับมันนะ
ครับ อืม
ต้องมีเก้าก็ยังมึงว่าหั่นน่ะ
อืม
คันเอาไปซื้อไปซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านั่นล่ะ
ครับ
กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดบอกกับมันนะ
อืมเอาเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้
เขาบ่ขายดอกพะนะมันว่า
นะครับ
จ้ะแม่
แม่ใบเห็นไหมครับท่านผู้ชมฟันตัวนี้เลยบอกแม่
ฟันตัวนี้ฟันตัวนี้กับใช่ล่ะอันที่ยายว่าเก้าเจ็ดนั่นน่ะยายสิตี
นี่อันนี้ก็เก้าเจ็ดอยู่เนี่ย
เออเก้าเจ็ด
เอาก็เอาตัวนี้ก็เจ็ดเก้าเจ็ดบ่แม่
เจ็ดเก้าเจ็ดเลขสามตัวยายตีเอา
ครับ ได้เอา
ถ้าเจ้าตีแล้วแต่ถ้าเจ้าเนาะ
อ่า
บ่ตีได้ก็ตีได้คือว่า
เจ็ดเก้าเจ็ดท่านผู้ชมเขียนเพิ่มให้นี่
นั่นล่ะ อืม
นะครับสองตัวได้แม่
ยายว่าสิไปซื้อตื้มตัวนี้แล้วแต่ซื้อแล้วนี่
หนึ่งเจ็ด
แม่น
ขึ้นเน้นเน้นขึ้นหนึ่งเจ็ดที่เก้า
แม่นเดี๋ยวก็เจ็ดสองสองเจ็ดชื่อมืดมีบ่บ่มักยายว่า
ครับ แมนเจ็ดสองนี่ครับอ่า
<laughs> ยายบ่มักเขาตีให้
ไอ้สองตัวนี้แม่มักตัวไหนเก้าเจ็ดบ่
แม่น
อ๋อ
นั่นล่ะ
อ่าแม่ใบฟันชุดนี้บ่แม่
แม่น
อ่าเน้นเด้อท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะครับเจ็ดหาคือ เอฟ ซี เพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อมัก
เห็นบ่บ่ถือเยอะมากเด้อ
เออ <chuckles>
<laughs> แม่เพิ่นมาเอา
แม่แม่เว้าจั่งซี้ล่ะมันจะถูก
<laughs>
ค่ะ เว้ายามใดออกยามนั้น
<laughs> อันบ่ถือเยอะมากเด้อ
อ่า
จ้ะ
เอามาคนสิเสียเงินนำ
อ่าขันบ่ถูกนี่บ่ต้องมา
<chuckles>
แม่น
อ่าแม่เพิ่นว่าท่านผู้ชมอืม
สิพัก
พัก
พักตัวมันบ่ถือเนาะ
ลอกกันดีๆก่อน อ่า
ค่ะ แต่ว่าแม่เว้าช่วงนั้นก็ออก
อืม
ก็
หนึ่ง
จังว่า
ถูก
สี่
จะเบิ่ง
ออกหนึ่ง
อ่า
ว่าได้จะบอกว่าอย่ามาเด้อแต่มันบ่ถือคนสิด่ามันบ่
สี่ ค่ะ
เออ
ถือ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ว่าดอกแม่ เพิ่นก็แฮ่งอยากฟังความฝันแม่
อืม อืม
บางคนเพิ่นก็ตีถูก บางคนเพิ่นก็
ว่ายายสิว่ามาคักนี่
ตีบ่ถูกเนาะค่ะ
อืม
มันตองวดแหม
จ้ะ
ครับ
ตองวดคักบ่บาดมันเป็นสดๆจังไดเด้คือจำได้หมดนะ
อืม
อืม
ครับ
อันเลขมันสิบ่ออกมันจำบ่ได้เด้
อืม
เป็นเลียนล่างไปเลยอันนี้มันสด
ครับ
มันจำได้สดๆหาปลานี่ไงปลาก็สดๆจะบ่ตายปลาบ่ตายเด้
อืม อืม พี่มันจะบอเจ็ดท่านผู้ชมที่แรก แม่เพิ่นมักเจ็ดหนึ่งได้อพี่น้องเด้อฝันว่าได้หาปลาก็ได้ใส่เป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ด
แม่น อืม
แต่ว่าบ่าวเถาว่าเก้าเจ็ดสองนี่คือปลา
อืม
นะครับเนาะ
ทางนี้ปลาทางนี้ปลาบ่
ปลาสองข้าง
อืม ปลาเจ็ดสองนี่คือว่าของสองของปลาเป็นเจ็ดเจ็ดสองก็เลยเอา
โตโตโตตัวเดียวเด้เห็นบ่แต่ของยายมาตัวนี้ยายตัวว่าเอานี่ใส่เห็นบ่
ตัวผู้เฒ่าเลยผู้เฒ่า ครับผมว่าผู้เฒ่าได้เป็นเก้าเจ็ดสอง
ยายบ่มักยายมัก เจ็ดนี่มันมันก็เจ็ดอยู่ทางนี้มันก็มาเจ็ดทางนี้มันเลยว่ามันต้องเป็นเจ็ดนะ
ครับ อันนี้ เอฟ ซี ได้อพี่น้องเด้อเพิ่นที่แรกเอฟ
เนี่ย เอฟซีเดียว
ซี ตีเจ็ดห้า
อืม
เพิ่นว่าเจ็ดห้าเจ็ดถ้าผู้ใดมักนะครับเจ็ดห้าแม่เพิ่นเอามือจับป่าเพิ่นว่ามีแต่ปลาคอ
อืมบ่ตาย
ได้สองของ
แม่นหาบ่เนาะ
หาบมาสองของหาบเอาแม่เพิ่นว่า
<laughs> มันสวดโพดยายเลยว่า
แม่เพิ่นให้เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับผม
ทางนี้เป็นเจ็ดทางนี้เป็นเจ็ดนะยายผู้หาบยายเลยตีเอาซื่อดอก
เก้าเจ็ด ครับผม อืม
ตีซื้อเก้า
อืม
เจ็ดเก้าเจ็ดนี่
ครับ
ยายมาว่ายายเฒ่าแล้วเลยตีเป็นเก้า
ครับ อืม ตัวเก่าที่แม่มักตัวเก่า
แม่นมาตัวเก้ายังว่า
ปูกับว่ามักคือกัน
แม่
อืม
ตามมาเช้าก็ว่าตัวเดียวกันละ
ครับ
แล้วว่า
อืม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะก็มาตรงก็จะง่ายพี่น้องบ่ต้องหาหลายตัว
<laughs> ทำนี่แล้วเนาะ
<laughs> อ่าถ้าบ่ถ้าบ่ถือบ่ต้องมา
แม่น
อ่า
ต้องมาพักจักกัน
พักซะก่อน <laughs> เออคืองวดหนึ่งซี
ดีแหละ ก็สิเสียเงินนำเนาะ
งวดหนึ่งซีแม่เพิ่นว่าคันบ่ถือก็บ่ต้องมา
แม่น
พันถืออีหลีนะแม่เนาะหนึ่งซีอืม
อืม หันมาคักดีว่าบ่มามาเลยมาคักคักดังไหนว่ามานำกุนเอ้าเรียกเจ้าสิบ่มานำกุนบ่เรียกกันอาจารย์นั้นมาอาจารย์ใดล่ะก็ว่าซั่นดอกเนาะ
อืม นี่แหละ อืม ครับ อืม
ยายฝันแต่ต้องงวดพุ่นเด้เนาะ
อืม เอานะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับตอนเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่มักบ่แม่หรือมักตัวพี่ ฟันเป็นตัวนี้เลย
อีมักตัวพี่
มักตัวนี้เลยท่านผู้ชมแม่มันฟันเจ็ดเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดได้อพี่น้องเด้ออีกตัวหนึ่งคือหนึ่งเจ็ดเท่านั้น
แม่น <laughs> เออ แม่น
อันนี้คือบ่าวเฒ่าตีใส่ผู้เฒ่าแม่เพิ่นเป็นผู้เฒ่านะครับเก้าเจ็ดสอง
เออ นี่จังว่าเจ้าเตียวเด้อนี่บ่มักนำ
แมนอันนี้แม่เพิ่นบ่ได้มักเด้อเจ็ดสองเจ็ดห้าบ่าวเฒ่าว่าตีปลาเป็นเจ็ดปลาได้เต็มปลาคอใหญ่สองของปลาคอใหญ่กับผู้เฒ่าบ่าวเฒ่าได้ตีเก้าเจ็ดสองให้อันนี้เอฟซี
เออ เออ
เพิ่นว่าเจ็ดห้าแต่ว่าแม่ใบของแม่ใบคือ
อืมนี่
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอโค้งสุดท้ายนะแม่เนาะ
แม่น สองคู่ จ้ะ
เอาตัวนี้ไปได้ตัวเดียวแคนแคน
แม่น
ฟันให้แล้ว ตัวไหนย้ำนะแม่สามตัวตัวไหน
เจ็ดเก้าเจ็ด
อ่าเอา
อืม
ขอบคุณแม่ใบ
แล้วเก้าเจ็ดซื้อกับหนึ่งเจ็ดนี่ยายซื้อเท่านี้
ครับผมขอบคุณแม่ใบท่านผู้ชม
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ใบ
ครับให้โชคให้มานะ
จ้าว่าโอ้
ค่ะ
แม่เนาะ
จ้าถูถูกแน่หลวงปู่เอ้ย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยปู่ลูกให้หลานได้